สวัสดีค่ะ นี่คือเห็ดนางรมทอง ภาษาอังกฤษก็คือ Golden Oyster ค่ะ บางคนก็เรียกว่าเห็ดนางรม เห็ดนางรมเหลือง ภาษาอังกฤษเขาก็จะเขียนว่า Yellow Oyster ค่ะ เป็นเห็ดนางรมชนิดหนึ่งเพียงแต่ว่ามีสีเหลือง ส่วนมากจะเกิดบนตอบนขอนต้นเมเปิลนะคะ ก็จะมีบ้างที่ไปเกิดอยู่บนขอนของต้นแคฝรั่ง ที่กำลังเก็บอยู่นี้ไม่แน่ใจว่าเป็นต้นแคฝรั่งหรือว่าเป็นต้นเมเปิล ดูๆแล้วเป็นต้นแคฝรั่งมากกว่าค่ะ เพราะว่าเปลือกของเมเปิลไม่เป็น ไม่เป็นกลีบกลีบแบบนี้ค่ะ ไม่เป็นขรุขระแบบนี้ ต้นนี้ วันที่ไปเจอ เดินไปเจอนั้นผงะเลยนะคะ เพราะว่าไม่เคยเห็นนางรมเหลืองอร่ามมากมายขนาดนี้ พอมองไปเห็นผงะเลย แต่เสียดายที่ไปเจอช้านิดนึง คือดอกเห็ดบานเต็มที่แล้ว แต่ยังไม่เน่านะคะ อยู่บนยอดตอก็มี ยุงเยอะมาก เก็บเห็ดไม่สนุกเลย เพราะว่ายุงกัด อาจจะมีบางคนที่ทนความ ความเจ็บเวลายุงกัด แต่นี่ทนไม่ได้ค่ะ มันกัด จี๊ดตรงนี้ จี๊ดตรงนั้น จี๊ดตรงนั้น สะดุ้งเลย มันกัดเจ็บมากค่ะ เก็บไม่หมดนะ เพราะว่าเยอะ ช่อนึงก็เกือบเต็มถุงแล้วค่ะ นางรมทองดอกโตเต็มที่แบบนี้ นำไป นำไปย่าง นำไปทำผงปรุงรสเห็ด หรือนำไปฉีกเป็นเส้นๆ แล้วก็ปรุงรส ทำเป็นเห็ดสามรส จะอร่อยค่ะ ความหวานของเห็ดก็ยังมีอยู่ แต่ดอกของเห็ดชนิดนี้แตกง่ายมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเปราะมันจะไม่เหมือนเห็ดนางรมอื่นๆ เราเก็บใส่เห็ดไว้ในถุง หิ้วตะลอนเดินป่าหาเห็ดอีก ดอกเห็ดก็ยังไม่แตกเท่าไหร่ แต่นางรมทองนี่ไม่ได้นะคะ เห็ดปลายดอกค่ะจะแตก เก็บไปน่ะดีแล้ว เพราะถ้าไม่เก็บมาครั้งหน้าก็จะเห็นซากนางรมจากสีเหลืองสวยๆเป็นสีน้ำตาลเหมือนที่อยู่บนเปลือกไม้ค่ะ เห็นนางรมเยอะๆแบบนี้ ไม่ใช่ว่าอยากจะเก็บนะคะ เนี่ยสีน้ำตาลเห็นไหม นั่นคือเห็ดเน่า ไม่อยากจะเก็บ แต่ทำคลิปเก็บเห็ด พาดูอย่างเดียว ก็ไม่มีใครชอบค่ะ จะต้องเก็บให้เห็นด้วย ต้องเก็บให้ดูด้วยค่ะ นางรมทองที่ต้องใช้มีดตัดเนี่ย เพราะว่าฐานเห็ด ไม่รู้ว่าจะเรียกว่าขาเห็ดได้ไหม มันยาวเป็นคืบ เวลางัดเนี่ย มันงัดค่อนข้างยากนะคะ เพราะติดแน่น และอีกอย่างหนึ่ง ถ้าหากตอหรือขอนที่ผุนิดนึง เปลือกตอเปลือกขอนจะหลุดติดกับฐานเห็ดออกมา ถ้าขอนและตอไม่มีเปลือกหุ้ม ตรงจุดนั้นนางรมจะไม่เกิดเลยนะคะ สีเหลืองสวย สีเหลืองเหมือนสีของดอกไม้ มีกลิ่นหอมด้วยนะคะ นางรมธรรมดา สีน้ำตาล แล้วก็เห็ดนางฟ้า จะมีกลิ่นคาวนะ เดินผ่านเนี่ยมันจะได้กลิ่นเห็ดแหละ แต่สำหรับนางรมทอง จะมีกลิ่นอีกแบบนึง มีกลิ่นหอม แต่เมื่อนำไปผัด นำไปแกง หรือนำไปทำกับข้าวแล้ว กลิ่นหอมนั้นจะหายไปค่ะ นี่อีก นี่อีกตอนหนึ่งนะคะ ป่านี้ป่ากว้างมาก ต้องใช้เวลาเดิน ช่วงที่มีเห็ดเยอะๆ เดินทั่วป่าไม่ไหว ไม่เคยเดินทั่วป่าเลยนะคะ เพราะว่าป่ากว้างมาก เดินไปไปเจอเห็ด ยิ่งถ้าเห็ดเยอะๆแบบเนี้ย ก็จะเสียเวลาในการตัดทำคลิปไปด้วย ตัดไปด้วย เก็บไปด้วย มันใช้เวลานานนะคะ ไม่เคยเดินทั่วป่านี้เลย ส่วนที่ตอนนี้ดีหน่อย ยุงไม่เยอะ ตอนเมื่อกี้นี้อยู่ลึกเข้าไปอีกนะคะ แล้วมันรก โหยุงเยอะมาก สังเกตตรงตอนนี้ไม่รกเท่าไหร่ ยุงก็รู้สึกไม่มียุง บางคนถามมาว่ารสชาติเป็นยังไง ป้าว่ารสชาติจะคล้ายๆเห็ดขอนมากกว่า จะไม่คล้ายเห็ดนางรมสำหรับ สำหรับป้านะคะ จะคล้ายๆเห็ดขอนแต่มันไม่อร่อยเหมือนเห็ดขอน เพราะว่าดอกเห็ดเวลาเราเคี้ยว มันไม่ มันไม่หยาบเหมือนเห็ดขอน นางรมทองมีการซื้อขายในตลาด อย่างตลาดอยู่แถวๆที่ป้าพักเนี่ย ก็จะมีเห็ดนางรมทอง แต่เป็นนางรมทองจากฟาร์ม ไม่ใช่ดอกใหญ่ดอกโตแบบนี้นะ เคยเห็นเขาทำปลาร้าเห็ด โดยเฉพาะ อาหารเจใช่ไหม เจกับมังสวิรัติเนี่ย ป้างงๆ ไม่รู้แหละ จะพูดว่าสำหรับคนที่เขาไม่กินเนื้อสัตว์ค่ะ เขาก็จะนำเห็ดไปทำปลาร้า เห็ดนางรมธรรมดาเขาก็นำไปทำปลาร้า ดังนั้นป้าว่านางรมทองนี้ก็ต้องทำปลาร้าได้ด้วย แต่ป้าไม่เคยลอง ถ้าลองมันก็คงจะเน่า ไม่ว่าจะเป็นหน่อไม้ หน่อไม้เหมือนกัน ทำหน่อไม้ดองยังเน่าเลย ทำไม่ ทำเหมือนทุกขั้นตอนก็ยังเน่า ทำเป็นหน่อไม้ถุงก็เน่าค่ะ ดูสิ ดูกอใหญ่มาก กอใหญ่นะนั่นน่ะ ใส่ในถุงกระดาษเนี่ยเต็มถุงเลย จริงแล้วป้าไม่ได้อยากเก็บนะคะ อยากให้เขาอยู่บนตอบนขอน สวยประดับป่าไปแบบนั้นน่ะ อย่างที่บอก ถ้าไม่เก็บก็โดนต่อว่าบอก มีแต่พาดู ไม่เก็บให้ดู <laughs> จะมีคนต่อว่าแบบนี้ แต่มีอยู่ มีอยู่ไม่กี่คน มีอยู่ประมาณ สองหรือสามคนนี่แหละค่ะ ที่ต่อว่าในแนวที่ว่าพาดูแต่ทำไมไม่เก็บให้ดู บางคนบอกว่าต่อไปจะไม่มาดูแล้ว <laughs> สวยนะ สวยสวยสีเหลืองสวย ถ้าไปเจอนางรมทองก่อนฝนตก จะเจอดอกเห็ดสีสวย ถ้าไปเก็บเห็ดนางรมทอง วันหลังที่ฝนตก คืออย่างสมมติว่าเมื่อวานนี้ฝนตก วันนี้ไปเดินป่า ดอกเห็ดจะอมน้ำ แล้วสีไม่สวยค่ะ นี่ดีนะ ตัวลิ้นหมามีอยู่ มีอยู่ไม่กี่ตัวค่ะ บางช่วงในป่าจะมีตัวลิ้นหมาเยอะมาก มันจะคล้ายๆปลิง จะจับอยู่ที่เปลือกไม้ ปีแรกๆที่เก็บเห็ด โอ้ เจอลิ้นหมาป้ากลัว ป้ากลัวมากๆเลยค่ะ เริ่มมาคุ้น คือกลัวแต่ว่าไม่ได้กลัวชนิดที่ว่าเห็นแล้ววิ่งหนี ป้าเริ่มกลัวตัวลิ้นหมาหมาน้อยลง น่าจะเป็นปีที่แล้วค่ะ ดูสิสวยมาก โอ้ ถ้ามีบ้านอยู่ใกล้ป่านี้นะ ป้าจะได้กินเห็ดสดๆ แต่นี่ขับรถกว่าจะถึงบ้าน ใช้เวลาหลายชั่วโมงค่ะ เห็ดก็ไม่สดแล้ว แล้วยังกลีบดอกแตก ภาษาอีสานเอิ้นว่ามุน ดอกเห็ดมุนเต็มถุงเลย มันก็เลยเฮ็ดให้บ่เป็นตากิน เห็ดนางรมทองเป็นเห็ดยาด้วยนะคะ ไม่ใช่ว่าทำกับข้าวได้อย่างเดียว สรรพคุณของเห็ดนางรมทองมีโปรตีนสูง สำหรับคนที่กินเนื้อไม่ได้ กินเนื้อสัตว์ไม่ได้ ก็กินเห็ดแทนนะคะ เห็ดมีโปรตีนสูง นอกจากนั้นมีไฟเบอร์สูงด้วย เหมาะสำหรับคนที่ท้องผูกนะคะ มีวิตามินมากมาย ทั้งวิตามินซี วิตามินบี แล้วมีแคลเซียมด้วยนะคะ นอกจากนั้นก็ยังช่วยลดคอเลสเตอรอล โทษ ป้าพูดผิด ช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดด้วยนะคะ ควบคุมระดับน้ำตาลนะคะ ไม่ใช่ลดนะ นอกจากนั้นมีสารต้านอนุมูลอิสระ และเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกาย เห็นไหมคะ นี่คือสรรพคุณทางยาคร่าวๆของเห็ดนางรมทอง เนี่ยดอกเล็กแบบนี้ ดอกเล็กเท่านี้นะ แกง แกงใส่ผักติ้วก็ได้ ถ้าไม่มีผักติ้วก็แกงใส่ใบแมงลัก อร่อย จะคล้ายๆเห็ด เห็ดขอน ยิ่งถ้าเก็บสดๆอย่างนี้นะ ถ้าบ้านอยู่ใกล้ๆป่า โหย จะได้กินแกงเห็ดนางรมทองอร่อยๆ เห็ดแทบทุกชนิดนะคะ เขาจะมีสรรพคุณคล้ายกันอย่างหนึ่งคือ ช่วยสร้าง เอ่อ ช่วยเพิ่มระบบภูมิคุ้มกันให้กับร่างกาย ลองไปค้นคว้าดูนะคะ เห็ดส่วนมากจะมีสรรพคุณคล้ายกันตรงนี้ ดูสิว่าเก็บมาได้เยอะ เก็บได้เยอะ มันล้นถุงเลยอยู่บนปลาย ปลายตอยังมีเลยค่ะ เวลาเก็บก็ต้องไม่ให้เปลือกไม้หลุด ขอบคุณนะคะที่แวะมาชม ไว้พบกันใหม่ สวัสดีค่ะ